พระพุทธรูปปางนาคปรก เป็นพระพุทธรูปประจำคนเกิดวันเสาร์ ลักษณะปางอยู่ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ โดยมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมจนเป็นบัลลังก์ และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียร เกิดจากเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว นั่งบำเพ็ญสมาธิอยู่นั้น ฝนเกิดตกลงมาไม่หยุด และมีพญานาคราชตนหนึ่งชื่อว่ามุจลินนาคราช ขึ้นมาแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการขนดร่างเป็นวงกลม7 รอบ แล้วแผ่พังพานปกคลุมพระพุทธเจ้าไว้ เมื่อฝนหยุดตกจึงได้แปลงร่างเป็นมานพเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันเสาร์ ยะโตหัง ภะคินิ อะริยชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ คัพภัสสะ